สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ น้ำสูงระดับไหนอันตรายต่อรถยนต์เมืองไทยเข้าสู่หน้าฝนหน้ามรสุมอีกครั้งพร้อมอุทกภัย ที่ไม่อาจคาดคิดถามว่ารถยนต์ของเราจะได้รับจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ฝนตกน้ำท่วมขังขณะที่เราขับรถยนต์อยู่บนถนนเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้และจำเป็นต้องขับรถลุยน้ำจะต้องเพิ่มความระมัดระวังลดความเร็วลงขับช้าๆปิดแอร์เว้นระยะจากคันหน้าเมื่อพ้นน้ำให้เหยียบเบรกซ้ำๆเพื่อไล่น้ำจากระบบเบรกในที่นี้จะไล่ระดับน้ำจากน้อยไปหาระดับที่สูงมากจนส่งผลต่อตัวรถยนต์ หนึ่ง ระดับน้ำสูง ยี่สิบเซนติเมตรระดับน้ำสูง ยี่สิบเซนติเมตรถือว่าปกติระดับทางเท้าไม่ถึงครึ่งล้อรถยนต์แทบทุกรุ่นสามารถผ่านได้แต่ต้องระวังหลุมที่มองไม่เห็น สอง ระดับน้ำสูง สี่สิบเซนติเมตร ระดับน้ำสูง สี่สิบเซนติเมตรต้องระมัดระวังสูงระดับเกินครึ่งล้อท่อไอเสียจมน้ำควรผ่านแค่สั้นๆหากขับรถเล็ก ให้หลีกเลี่ยงรถสูงงอยังพอผ่านได้หากน้ำระดับนี้อาจมีน้ำซึมที่พื้นรถใต้พรมควรนำพรมออกมาซัก และตากให้แห้งรวมทั้งไล่ความชื้นออกจากตัวรถ สาม ระดับน้ำสูง หกสิบเซนติเมตรระดับน้ำสูง หกสิบเซนติเมตรหลีกเลี่ยงน้ำสูงระดับไฟหน้าน้ำอาจเข้าห้องโดยสารทางช่องประตูไม่ควรผ่านทั้งรถเล็ก และรถสูงเพราะหากน้ำเข้ารถสูงถึงเบาะควรไล่ความชื้นและนำรถยนต์เข้าเช็คระบบอีกครั้ง สี่ ระดับน้ำสูง แปดสิบเซนติเมตร ระดับน้ำสูง แปดสิบเซนติเมตรอันตรายระดับฝากระโปรงน้ำอาจเข้าทั้งเครื่องยนต์ก่อให้เกิดความเสียหายหนักรถทุกชนิดควรหลีกเลี่ยงระดับน้ำท่วมที่รถยนต์แต่ละชนิดลุยได้ หนึ่ง รถอีโคคาร์ระดับน้ำ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร รถเล็กพวกรถอีโคคาร์ต้องระวังเนื่องจากถูกออกแบบ ให้มีความสูงจากระดับพื้น นสิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร อาจส่งผลต่อท่อไอเสียแต่สามารถขับลุยน้ำผ่านได้ สอง รถเก๋งระดับน้ำ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร รถเก๋งรถเล็กจะต้องหลีกเลี่ยง สาม รถกระบะระดับน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ส่งผลเป็นอันตรายต่อรถกระบะและรถทุกคันในการขับรถลุยน้ำ ต้องดูระดับน้ำหากไม่ใช่เส้นทางที่คุ้นเคย ก็อย่าลงไปลุยเด็ดขาด เพราะเราไม่รู้ว่าผิวทางเป็นอย่างไร ดังนั้นควรขับรถอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะหากน้ำท่วมหรือน้ำเข้ารถจะต้องเสียเงินค่าบำรุงรักษาหนักแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ